เสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่คุณทวินหา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม ขอรอยยิ้มหวานๆ ผสานเสียงปรบมือต้อนรับ ที่ดาวลูกทุ่งสาว ต้นข้าว สุปรียา
โม ที่หลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพิดแพลวไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเมืองบาทยาตน คุณย่า โม เหมือนดังร่มพ่อพงา คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเองรุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานยาโม สวัสดีจ้า สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานยาโม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า กาญจนบุรีจ๋า ไม่ได้ต้องดังกว่านี้ข้างบนขอเสียงด้วย กาญจนบุรีจ๋า ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยจ้า โอ้โห ข้างบนหนูรู้สึกว่า น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ต้นข้าวดีใจมากนะคะ ดีใจทุกครั้งเลยที่ได้มีโอกาสนะคะ มาร้องเพลงที่บ้านเรานะคะ ที่เมืองกาญบ้านเรานะคะ หนูไปมาทั่วเลยค่ะ ไปมาทุกจังหวัดเลย ในภาคกลางนะคะ ตอนนี้ไปมาทุกจังหวัดมากๆ ขอบคุณค่ะ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงนะคะ มาให้กำลังใจหนูอย่างล้นหลามทุกเวทีเลย ทุกจังหวัดเลยค่ะ อุ้ยหลังเคสมีลายเซ็นด้วย <laughs> สิ่งที่หนูดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่สุดนะคะ ในแต่ละเวทีที่หนูได้ไปร้องเพลงนะคะ อย่างน้อย ในทุกๆจังหวัดนะคะ ก็เห็นว่าคนกาญจนบุรี คนเมืองกาญนะคะ ก็มีดีกับเขาเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหนู ภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจมาก ที่หนูได้เกิดนะคะ ที่บ้านเกิดของหนูที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ขอเสียงคนเมืองกาญหน่อยจ้า ไม่ใช่เฉพาะคนบ้านเรานะคะ ที่นี่มีแบบว่าขอบคุณพ่อแม่จากอะไรนะคะ เชียงรายจากเขาเรียกว่าไงคะ เพื่อนบ้านเราจากภาคใต้ก็มีนะคะ จากขอบบริเวณ <laughs> มีหลายจังหวัดเลยค่ะ ที่พ่อแม่มาให้กำลังใจหนูที่นี่นะคะ หนูดีใจมากๆ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยค่ะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ 68 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ว่างเว้นจากงานนะคะ พอหนูเลิกเรียนแล้วถ้าเปิดเทอมมานะคะ ก็ซื้อข้าวซื้อของไปฝากหนูที่โรงเรียนได้นะจ๊ะแม่นะ ถ้าเกิดเรามีโอกาสนะคะ แบบว่าเวลาเราตรงกัน แบบหนูอาจจะไม่ได้เรียนคาบนั้นนะคะอาจจะว่างพอดีพักกลางวันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแบบอาจจะได้เจอกันก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเอาของไปให้หนูที่โรงเรียนอาจจะได้เจอกัน เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ อะไรนะคะ ชอบกินอะไร หนูอาจจะตอบยังไงดีล่ะคะเนี่ยหนูชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ ไม่งั้นนะหนูคงไม่อ้วนขนาดนี้ <laughs> ทุกวันนี้กางเกงหนูอะต้องเปลี่ยนไซส์แล้วอะมันใส่แบบ XS ไม่ได้แล้วมันต้องใส่ S แล้วอะหนูว่าหนูอ้วนเกินไปแล้ว แก้มก็แบบ แล้วเวลาไปจังหวัดอื่นนะคะพ่อแม่หนูเผลอพูดเหน่ออะเขาก็ฟังไม่หรอออกอะค่ะเขาฟังไม่รู้เรื่องแบบวันนั้นหนูก็ไปพูดมารถตกกระลูกอย่างเงี้ย รถอะไรนะคะรถเมย์ใช่ไหมคะเขาก็ถามว่ารถเมย์คืออะไรหนูบอกว่าเอ้าก็รถเมย์เครื่องไงคะไม่รู้จักเมย์เครื่องเหรอเขาบอกว่าเมย์เครื่องคืออะไร <laughs> ก็คือมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าคะใช่ไหมคะวินมอเตอร์ไซค์ ใช่บ้านเราก็เรียกเมย์เครื่อง แล้วก็อะไรอีกอะคะวุ้นเต้วเขาก็ไม่รู้จักนะคะที่ตักขยะ รถตกกระหลุกเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรรถตกกระหลุก <laughs> แล้วก็เพราะฉะนั้นก็เหมือนเราได้ไปหลายๆจังหวัดนะคะก็ได้เจออะไรเยอะมากๆเลย <laughs> พ่อพ่อแม่จ๋า ตอนนี้หนูปิดเทอมแล้วนะ ก็ดีใจมากเลยนะคะได้ไปทัวร์ทั่วเลยแล้วก็รอผลกันอ๋อไม่รอแล้ววันนั้น เพื่อนหนูนะคะทักมา บอกว่าแป๊บหนึ่งนะคะบอกว่า ต้นข้าวเธอผลเกรดออกแล้วนะ รู้ไหมคะว่าหนูค้นหาชื่อตัวเองแล้วมันขึ้นว่าอะไร เด็กหญิงสุปริยาตาอุดมไม่พบศูนย์รมสใช่ไหมเขาเรียกงี้ปะคะ ไม่พบศูนย์ รมส แต่แปลว่าหนูอ่ะผ่านทุกวิชาเลย ไม่จะไม่ตบมือเป็นกำลังใจ หนูสาภูมิใจมากเลยเนี่ย หนูเล่าอย่างแบบ หนูเก่งมาก หนูแบบไม่มีศูนย์ ไม่มีรอ ไม่มีแบบ ไม่ผ่านอะไรอย่างงี้นะคะ หนูก็ร้องเพลงไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย ปาดเหงื่อเล็กน้อย <laughs> แต่ก็สู้นะคะ สู้ เพราะว่ามีกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แฟนเพลง ทำให้หนูมีกำลังใจในการเรียนแล้วก็การร้องเพลงค่ะ โอเค หนูว่าหนูพูดเยอะเกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆต่อเลยดีกว่าค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ทำไมเดือนข้างแรม ถึงแรม ลา ทำไม เราดา รา นั่งเหงาใจ ทำไม ดาวพราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไม เรา ขาดเขา นั่งเหงา ใจ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไฟคะนึง คิดถึง พี่ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไฟ คะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะโอ้โห ขอโทษป้าแจงด้วยขอบคุณค่ะ ขยับพ่อพ่อให้แม่จ๋า หนูอยากกินสเวนเซ่นอะ เฮ้ยหนูไปแล้วนะ หนูว่าหนูอยากขึ้นไปเดินกินแบบว่ามันมี food court ใช่ไหมคะ food court อยู่ข้างบน หนูว่าหนูหาทางบันไดขึ้นไปข้างบนดีกว่า <laughs> รับรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่แม่พ่อพ่อคนไหนใจดีซื้อสเวนเซ่นไม่เอาดีกว่า ครูนิว ครูนิวค่ะ เลี้ยงสเวนเซ่นหน่อยจ้า อุ้ยคุณครูฝน ทีคนอื่นอ่ะพามาเลี้ยงได้ทีหนูอ่ะ น่ะเป็นอย่างนี้แหละค่ะขี้งีที่เหนียวใส่หนูทีสาวๆคนอื่นนะ เอาเรื่อง <laughs> ค่ะยอดเลยอีกสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมคะ องแดนเซอร์โอ้โหเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไหนขอเสียงปรบมือให้แฟนๆด้านหน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ช่วยหนูร้องเพลงดังลั่นเลยนะคะอยากให้ตามกันไปทุกเวทีเลยดีไหมคะเนี่ย ดีไปไหมคะเวทีต่อไป ดีเลยหนูอยากแบบสนุกหน้าเวทีนะคะเพราะว่าแม่พี่ต้ากับพี่ดาวแล้วก็แม่แดงนะคะต้องไปจำเนื้อเพลงใหม่หนูนะคะเพราะว่าไม่มีใครช่วยหนูร้องเลยเวลาที่หนูเอาเพลงใหม่ๆมาร้องอ่ะ เฮ้ยเศร้าจัง ค่ะ อ๋อค่ะอุบไปก่อนอุบไปก่อน สาว AM ค่ะ สาว AM นี่มันขึ้นว่ายังไงนะคะ โอเคร้องเลย โอเคร้องเลยจ้า ก็บอกว่าอยากฟังหนูร้องสาว AM แต่ว่า เนี่ยร้องทั้งเพลงแล้วหนูว่าหนูไม่ต้องร้องแล้วแหละ ค่ะ บ้านนานุ่งถุงบาหาบกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยเดิมท้องต ลา ฟังวิทยุ AM ไม่ได้ค่ะ มีวิทยุราคา100 กว่าบาท บ้างฟังใน โห สุดยอดจ้า เสียงปรบมือหน่อยจ้า โห อยากฟังเพลงอะไรอีกคะ นึกเลย อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ สุสานคนช้ำ สาวเมืองกาญ โห ครับพี่ต้าบอกว่าสาวเอมถูกใจเอาไปเลยครับ ดวงตาดวงใจค่ะ โอ้โห ดวงตาดวงใจนี่ เป็นเพลงที่ค่ะ <laughs> เป็นเพลงที่ เป็นไวรัลเลยนะคะ เพราะว่าแม่ส่วนมากเนี่ยชอบ เพราะว่าเป็นเพลงที่หนูคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่จังหวะน่ารักนะคะ สนุกแล้วก็ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป เต้นแบบว่าพอดีนะคะ หนูไปงานหลายๆที่ส่วนมากก็จะ มีเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ แบบว่ารุ่นน้องพี่ต้นข้าวพี่ต้นข้าวอย่างนี้นะคะ หนูขอเพลงจะหลับตาใจยังอาวรณ์ <laughs> น้องน่าจะไม่รู้จักชื่อเพลง หนูก็คิดอยู่ บางทีนะคะ ก็ลืมว่าเพลงอะไร <laughs> ต้องถามพ่อแม่หน้าเวทีว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไร แล้วมันขึ้นว่าอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้หนูอยากจะมอบเพลงเพราะๆนะคะ ฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงนะคะ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ก็หนูคิดว่าหนูคงไม่มีทาง ที่จะมายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่เปรียบเสมือน ดวงใจของหนูค่ะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอ สู่ใจ มันคงเสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณจ้า ขอบคุณดวงใจของต้นข้าวทุกคนเลยนะจ๊ะ ทุกท่านเลย หนูขออนุญาตขอบคุณนิดนึงนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะจ๊ะงานนี้ วันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น พัฒนาชุมชนนะคะ พัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ โดยท่านผอ.เก๋นะคะ ติดต่อทีมงานติดต่อครูนิวมานะคะ ขอเสียงปรบมือให้ผอ.เก๋และชุมชนพัฒนาชุมชนด้วยจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วก็พ่อพ่อแม่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุน สินค้าโอท็อปนะคะ ทั้ง 20 ชุมชนนะคะ โอ้โห น่าจะมีแต่ของน่าทาน มีแต่ของใช้สอยดีๆ ทั้งนั้นเลย อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ อุดหนุนของโอท็อปกันนะคะ และเดี๋ยวก็จะมีงานที่ อนุสาวรีย์นะคะ ดอนเจดีด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าโอท็อปได้นะจ๊ะ ไปเดินชมเดินดู ขอบคุณผอ.เก๋มากๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ พวกเราตบมือให้พัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ โอเคจ้า ขยับจังหวะขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ